สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะ เข้าสู่คลาสเรียนดนตรีคีย์บอร์ดออนไลน์สัปดาห์ที่ แปด ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆไปพบกับครูเจี๊ยบ และวอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆยกมือขึ้นมาสองข้างเลยนะคะ แล้วกำมือค่ะ เราจะเริ่มหมุนมือไปซ้ายก่อนนะคะ ไปทางซ้ายก่อน สลับข้างค่ะ ไปข้างขวาค่ะ ไปข้างหน้านะคะ ไปข้างหน้า แล้วมาเอามือมาจับที่ไหล่ค่ะ และแตะไหล่สลับไปมาสลับมือด้วยนะคะ แล้วแตะไหล่สลับไปมา เรามาลองอีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ ยกมือขึ้นมาค่ะ กำมือ หมุนมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย หมุนมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วแตะไหล่สลับไปมา แล้วแตะไหล่สลับไปมา ต่อไปเร็วขึ้นนะคะเด็กๆ หมุนมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย หมุนมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วแตะไหล่สลับไปมา แล้วแตะไหล่สลับไปมา เร็วขึ้นอีกนะคะ หมุนมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย หมุนมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วแตะไหล่สลับไปมา แล้วแตะไหล่สลับไปมา เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะเด็กๆ หมุนมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย หมุนมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วแตะไหล่สลับไปมา แล้วแตะไหล่สลับไปมา
ตอนนี้เรามาทำสัญลักษณ์มือพร้อมร้องโดกลางถึงโดสูงกันนะคะ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด คราวนี้ไล่ลงนะคะ โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด เด็กๆจำได้ไหมคะว่าตัวโดอยู่ตรงไหนบนคีย์บอร์ด ตอนนี้เราไปทบทวนกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าตัวโน้ตแต่ละตัวอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนก่อนเลยค่ะว่าคีย์ไหนโน้ตไหนอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มต้นที่มือขวาก่อนเลยนะคะ เราจะเอามือขวาของเรานะคะ วางไว้นิ้วโป้งมือขวาวางไว้ตรงตัวโดนะคะ ตัวโดอยู่ตรงไหนจำได้ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคีย์บอร์ดของเราเนี่ยนะคะ จะมีสองสีใช่ไหมคะ จะมีสีดำมีคีย์สีดำอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มีคีย์สีขาวค่ะ เพราะฉะนั้นจะให้เด็กๆดูที่คีย์สีดำก่อนเลยค่ะ คีย์สีดำมีแบบสองตัวอยู่ติดกัน และมีสามตัวติดกันใช่ไหมคะ เราหาคีย์ที่มีสองตัว ตัวดำสองตัวติดกันค่ะ และตัวโดนะคะ ก็จะอยู่ข้างหน้าตัวดำสองตัว นี่คือตัวโดค่ะ เสียงของตัวโดค่ะ โด โด โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เอานิ้วโป้งมือขวาค่ะ นิ้วโป้งมือขวาวางไว้ที่ตัวโดค่ะ และตัวต่อไปคือตัวเรจำได้ไหมคะ ตัวเรคือนิ้วชี้นะคะ ตัวต่อไป ตัวเร และต่อไปก็จะเป็นนิ้วกลางใช่ไหมคะ เป็นตัวมีค่ะ และต่อไปนิ้วนาง ตัวฟา และนิ้วก้อยนะคะ ก็จะเป็นตัวซอนค่ะ โอเค ตอนนี้เด็กๆได้แล้วนะคะ มือขวาเดี๋ยวกดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ โด เร มี ฟา โซ อ่าเด็กๆสังเกตนิดนึงค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะที่ครูบอกว่าตัวโดจะอยู่ข้างหน้าตัวดำสองตัวเห็นไหมอ่ะถ้าเป็นตัวดำสามตัวนะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวดำสามตัวจะเป็นตัวฟา เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆวางนิ้วแล้วไล่ฟาก็จะเป็นโด เร มี ฟา โซ ใช่ไหมคะ โอเคค่ะเด็กๆ ตอนนี้เรามาต่อที่มือซ้ายกันนะคะ ในเมื่อตอนนี้เด็กๆทราบแล้วว่าหาตัวโดยังไงนะคะ จะให้เด็กๆวางนิ้วโป้งมือซ้ายของเด็กๆนะคะ ไว้ที่ตัวโดเลยค่ะ นี่คือตัวโดนะคะ ทีนี้เราจะไปอีกทางหนึ่งแล้วค่ะ เมื่อกี้นี้เราไปทางนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะไปทิศนี้ค่ะ นิ้วชี้ของเรา นิ้วชี้มือซ้ายจะอยู่ที่ตัว ที ค่ะ ไม่ใช่ตัวเรนะลูก ตัว ที ค่ะ ตัว ที นะคะ ต่อไปเป็นนิ้วกลาง นิ้วกลางคือตัวลา แล้วก็ตัวต่อไปเป็นนิ้วนางนะคะ คือตัวซอน ซอน และนิ้วก้อยคือตัวฟา จำได้ไหมคะที่ครูบอกว่า ฟาเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าตัวดำสามตัว นี่ไง โดทีลาซอนฟา อยู่ข้างหน้าตัวดำสามตัวพอดีเลยค่ะ ลองดูตำแหน่งของโน้ตแต่ละตัวแบบชัดๆกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราทบทวนทฤษฎีดนตรีกันนิดนึงนะคะ กันลืมค่ะเด็กๆ สิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นะคะ คือบรรทัดห้าเส้นค่ะ บรรทัดห้าเส้นมีไว้บันทึกตัวโน้ตค่ะ เวลาเด็กๆโตขึ้นไปนะคะ เด็กๆก็จะได้อ่านโน้ตค่ะ แต่สำหรับตอนนี้นะคะ เบื้องต้นค่ะ เด็กๆทราบแค่ว่าบรรทัดห้าเส้นนะคะ มีทั้งหมดห้าเส้นค่ะ เส้นที่หนึ่งอยู่ล่างสุด และเรานับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ และเส้นบนสุดคือเส้นที่ห้าค่ะ ถ้าบรรทัดห้าเส้นของเด็กๆมีสัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆต้องใช้มือขวาเล่นค่ะ สัญลักษณ์นี้มีชื่อว่ากุญแจซอนค่ะ ถ้าบรรทัดห้าเส้นของเด็กๆมีสัญลักษณ์นี้ เด็กๆก็ต้องใช้มือซ้ายเล่นค่ะ สัญลักษณ์นี้มีชื่อว่ากุญแจฟาค่ะ มาทบทวนการร้องโน้ตเพลง The Train กันครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ โด เร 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 โด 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 สังเกตด้วยนะคะว่าจังหวะในแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันค่ะ
สำหรับเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะเริ่มเล่นเพลง The Train กันค่ะ The Train Train แปลว่าอะไรคะ Train แปลว่ารถไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้จะเกี่ยวกับจังหวะของรถไฟค่ะ เราจะเริ่มต้นช้า แล้วก็พอตอนท้ายเพลงก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะ ใช้สองนิ้วเท่านั้นค่ะ เด็กๆยกมือขวาขึ้นมานะคะ มือขวาของเด็กๆค่ะ อันนี้พี่ชามเป็นกระจกให้นะคะ เวลาที่เด็กๆมองจอเด็กๆจะได้ไม่งงกับนิ้วนะคะ โอเค เด็กๆเล่นมือขวานะลูก ใช้สองนิ้วเท่านั้น ทั้งเพลงนี้ใช้สองนิ้ว เพราะฉะนั้นไม่ยากค่ะ แต่สิ่งที่จะยากก็คือเด็กๆต้องควบคุมจังหวะให้ได้นะคะ โอเค สำหรับตัวแรกคือตัวโด ตัวโดคือนิ้วโป้ง ตัวเรคือนิ้วชี้ค่ะ โด สอง สาม สี่ เร สอง สาม สี่ อันนี้คือเซตแรกเลยนะคะ โด สอง สาม สี่ เร สอง สาม สี่ ต่อเลยนะคะ คราวนี้เซตต่อไปมันจะจังหวะสั้นกว่าเซตแรกนะคะ จะเป็นโดสองเรสองโดสองเรสองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เดี๋ยวพี่ชามจะนับตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เซตแรกจะยาวและหลังจากนั้นจะสั้นลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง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  นะคะ เอาใหม่ค่ะ ตั้งแต่ต้นเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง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  นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราทำแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆไปซ้อมมาด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะได้ต่อจนจบเพลงเลยนะคะ โอเคค่ะ ดูอีกทีหนึ่งโด เร โด เร โด เร โอเคค่ะ ไปซ้อมกันด้วยนะคะ สำหรับเด็กๆอนุบาลหนึ่งนะคะจำได้ไหมคะว่าตัวโดอยู่ตรงไหน ตัวโดจะอยู่ข้างหน้า ตัวดำสองตัว เห็นไหมคะ ตัวดำสองตัว ตัวโด ตัวนี้เลยสำหรับเพลงนี้เราใช้แค่สองนิ้วนะคะ คือนิ้วโป้งและนิ้วชี้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ โดสอง สาม สี่ เรสอง สาม สี่ สังเกตไหมคะ ว่าจังหวะจะต่างกันนะคะ ดูอีกทีนึงนะคะ โดสอง สาม สี่ เรสอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ้าว อีกทีนึงนะคะ ซ้อมด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราต่อให้จบเพลงเลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ดูจังหวะให้ดีด้วยนะคะ
สัปดาห์นี้เราเริ่มเต้นเพลงใหม่กันนะคะเด็กๆ
กำมือขึ้นแล้ว หมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว